สั่งสั่ง
ร้าน
ในขอนแก่นใน
ในขอนแก่นบ้านเรานี่บอก
ใช่ค่ะ
ขอนแก่นในขอนแก่น
ป๊าบมือนี่ เจ้าของบ้านไม่ได้เตรียมเนื้อกินไม่ได้พี่น้องเพื่อนเอามาเองเบิร์สุยาง ตัวนี้ก็คือ เจ้าบ่าวนี่แพงบอก
ไม่แพงค่ะ สองพัน
พูดพูดเดี๋ยวคนคิดนี่เมนูนี่
แก้ว
แก้วเนี่ยแหละ
ตอนแรกแก้วแก้วว่า
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
สั่งอะไรนะหม่อมถนัดอะไรนะ
ใช่แต่ว่า
ขนาดกิน
เออ
อ้าวจัดมาเลยครับมีอะไรวันนี้มีอะไรนำเสนอมาเลยครับ
วันนี้ก็คือเมนูนี้ก็คือหนูแบบ ไปวิ่งตาม นี่แหละค่ะ
กูจะได้ตัวแท้
ไปจับเองเลยไปจับเองเลยนะคะกว่ากว่า
อุ้ยจับงูเหรอ
เอง
ทำ
กว่าจะคุบได้อะทุกคน
ค่ะ
ทำไมเมื่อวานไม่มาดูน้องโกกิจับปลาไหล
จับอะไร
แล้วจับได้ไหม
ตีมือทะเล
อุ้ยพี่แก้วเราจับได้แปดตัวเยอะสุดในเยอะสุดในทีมงานขนาดผู้ชายยังจับไม่ได้เท่าหนู
จริงเหรอ เอาอืม
ขนาดผู้ชายยังวิ่งหนี
มันมันไม่ลื่นเหรอ
มันลื่นอยู่ค่ะแต่ว่าเราถนัด
ที่สุด
มือนี่เป็นเจ้าภาพแต่ว่าบ่ได้เลี้ยงเพิ่นได้พี่น้องเพิ่นเพิ่นเตรียมเนื้อกินมาเองอืม
บอกว่าจะจัดการให้ค่ะก็จัดการเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้อันนี้หมูหันนะคะลองชิมก่อนไหมคะ
ครับ มีหมูหัน ครับ กินหมูหันตอนแรกบอก
ใช่ค่ะ
ป้าพี่น้อง
มันกรอบจริงไหมอ่ะต้องชิม
เราอันนี้เลยมันค่อยแซ่บ
ขออนุญาตเด้อ
เออ
ขออนุญาตเด้อ
เอาฟังไหนก่อนเขาจะจิ้มอันใดก่อน
เอาเอาเอาอะไรมันแซ่บอะไรมันแซ่บ
เอามันมาก่อนเนาะ
อืม
อันนี้ให้ให้ทดลองก่อน
หิวไหมคนบอกหิว
อืมเสียง
โอ้โหเสียงอ่ะ
อืม
ได้ไหมอ่ะ
เอ้า เสียงกรอบอยู่นะ
อืม
อืม
เป็นอาแซ่บแท้ อยากเอาชิ้นเล็กๆอ่ะ
นัวมาก
จริงเหรอ อืม
ฮึบ
อืมอืมอืมอร่อยนะ
เป็นไง
อืม
เป๊ะป่ะนี่
เป๊ะ
ผมลองจิ้มมันนี่ก่อนผมลองจิ้มอัน
แล้วก็เราไม่ได้มาแค่นี้ค่ะ
อืม อะไรอ่ะถุงแดงๆอ่ะ
มีอีกดิ อ๋อ โอ้ย
เป๋
โอ้ยอาย
ไง
ถุงอะไรแดงๆอะค่ะคุ้นๆเอา
ไง
เอา
อ๋ออันนี้เหรอ
อะไรนี่
นี่ไง อะไรเนี่ย
เออ
นี่ไง
เอ้า นึกว่าจะได้กินแต่พี่โน้ต
ไม่ก็คือวันนั้นอะซื้อมาทั้งให้บอสบิ๊กแล้วก็บอสโน้ตแต่ว่าไม่สบายก็เลยก็เลยแบบเอามาไว้ให้วันที่สอง
จากลานึกว่า นึกว่าพี่จะได้บโน้ตกินพูดเดียวสันดอกบอบบี้พี่ซื้อบอได้กินสันดอก
ได้
โอ้ย
เดี๋ยวเลย
กิน
ทำไมของมันเลิศจังเลย เหมือนเหมือนอันนั้นอะที่เขาเอาไว้พัดอะ
บอว่าเป็นตุ๊จีน
เออ
เฮ้ย
อ่า
เอ้ย
ค่ากล่องไปละสามพัน
นี่ ค่ากล่องไปแล้วสามพันจริงๆลองชิมดูอร่อยมาก
โอ้
เอาน้ำเหรอคะน้ำโอเคแล้วนะ
อร่อยแบบ
อ่ะให้ให้นำเสนออะไร
ได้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 กินหรือยังคะ
ผมได้ชิมอันนึงอ่ะผมลอยกิน
อ๋อไหนว่าไม่ได้กิน
กินคำหนึ่งแล้วก็ ศูนย์แล้วก็แล้วก็กินในครึ่งเดียว
อร่อยมากเลยนะอัน
อืม
อืม
นี้รวมเนาะ
อะไรมันเป็นอะไรนะครับนี่สี
อันนี้รวมใช่ไหม
สี ไม่รู้อะลองแรนดอมเอาเลยค่ะ
มันมีทุเรียนม
เข้าปากเราครึ่งเปลี่ยนเลยได้ไหม
ี ช็อก
ไม่
มันกินเหมือนมันเบิดเดี๋ยวขออนุญาต
อ๋อมันเป็นรวมหลายๆไส้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ทุเรียนนะอร่อย
ลองดูลองดู
โอ้ยขอบคุณค่ะ
โอเคลองใช่ทุเรียนอร่อย
อื ม
หืม ชาเขียววะเนี่ย
โอเคมันมันต้องแล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่าอันไหนคืออันไหน
ไม่ไม่
พี่ก็
รุนเอา
ไม่แน่ใจเหมือน
สุ่มเอา
ใช่สุ่มเอาลองชิมได้เลยอร่อยอันนี้อร่อย
กัน
นึกว่าได้กินแต่บอสโน้ต
จริง ไม่ค่ะบอสบีก็ก็ต้องได้กินก็
ไอ้อุตส่าห์อักเยอะมาหลายมืออยู่
ถ้าเดานะอันนี้ต้องอันนี้ต้องอันนี้แน่ๆเลย
นี่ ทุเรียนอร่อยทุเรียนอร่อยรสชาติอืมนะคะอันนี้ก็คือยังไม่หมดนะทุกคน
หนูคิดว่าอันนี้ทุเรียน
แน่
นะอันนี้ก็คือไปแล้วหนึ่งสองแล้วก็
วันนี้งานอะไรครับคุณแก้วคือเอามาแบบเต็มโต๊ะเต็มหยังหมูเป็นโต๊ะคุณแม่
ก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวลูกแก้วจัดการเอง
อันนี้แค่ออเดิร์ฟ
อันนี้ใช่นะคะก็มีอะไรอีกคะอุ้ยอ้าย
ยำค่
ยำอ่ะ
ป
ะ
ยำเนาะ
าด
ยำจากที่ไหนคะนี่โอ้โหน่ากินมาก
จากเซนทรัลค่ะ
อุ้ย
อืม
อันนี้เป็นยำกุ้งทูโทนนะคะ
อุ้ยอร่อยจัง
นี่
แต่คุณแก้วกินดิบไหมนี่ ก็ยังบอกกินดิบจำได้อยู่
ก็ ได้ค่ะ
อันนี้สุกมาแล้วครับ
ผิดคนละ
เอาดิ
อะไรนะ
อ่า โอเค
ผิดคนละ
บ่กินดิบไม่ยี่โนด
เออ
เอา พี่เป็น
เด่นมึงนี่เนาะ
เอา
อืม
เราบ่ได้มาอยู่เออสื่อเราได้บ่แต่พอถึงซื้อเราซื้อกันปวดหูเรา
มีอะไรเหรอ
แกแกะใส่แล้วค่ะเดี๋ยวอุ้ยแกะน้ำปลาร้าใส่ให้
โอเค แล้วก็ยังไม่หมดนะทุกคนมียำประมาณสี่ยำนะคะวันนี้วันนี้ต้องทานให้หมดเด้อ
ครับ
โดยเฉพาะตัวเนี้ยอันนี้แซบนะจริงๆแซบ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอปิดอันนี้ก่อน
ลองลองลองทาน
หยิบแล้วหมุนหาได้ก่อน เอาเกี่ยวหานี้ไม่เคยเห็นเลย
ขออนุญาตก่อนนะคะทุกคน
เมื่อเนี่ยเพื่อนเจ้าภาพดิเจ้าของบ้านอยู่นี่แต่ว่าเจ้าภาพอยู่นี่
ใช่ค่ะ
ก็เลี้ยงอาหาร
เจ้าภาพกับเจ้าที่แบบ
ย่านไม่ได้กินข้าวพี่น้องเมื่อกินข้าวเบิดมืออันมาใหม่เพื่อนมาเนี่ยมาสู่กิน ผม บอกแล้วพี่น้องไปบอกแล้วว่าบ่กินแต่อุดรมานี่บ่ได้กินข้าวเลย
อื
เหยียบรถมาอย่าประท่านเพิ่น
ม อืม
อย่าเพิ่นหนีจากก่อน เพราะมาตั้งแต่ตอนกี่โมงครับ
ทุ่มหนึ่งค่ะใช่
ทุ่มหนึ่งใช่ไหม บลา ปาด ซื้อมาให้กินพร้อมเทให้กินพร้อมเอา
ทำคักบอ
บาง
นี่เลยครบเซต
มันต้องคลุกคลุกคลุกแบบ
ครบเซต
ต้องต้องเอาอันนั้นลงก่อนแล้วน้ำยำราด
เดี๋ยวมาแอบ
น้ำลงบอกว่ากองมันสูงสูงป่ะ
อะไร
สูงอยู่
มันไม่ได้สูงสูงไหม
เดี๋ยวคลุกให้ค่ะเอาลงเลย
มันไม่ใกล้ๆไหม
เอาลงอีกได้เลยจ้า
ไหนวะ อ้าวเบียนหมูเด้อเลยเด้อเบ็ดเอ้ย
บอกเนี่ยบอกคือไก่หายเลย
บ่คือไก่ย่างเด้หมูก็ได้
อุ้ย
ป้าได้กินนอนหมูหัน
จริง
หมูหันก็ไก่อย่างนั้นนะไก่หมุนบ่
บ่คือไก่หมู
อันนี้เป็นยังไงคะรสชาติอันเนี้ย
อันนี้หอมมันเป็นหอมแบบ
อันนี้หมูหมุน
แต่ว่าเรากินของคาวก่อนไงเมื่อกี้ของมาก่อนมันอาจจะอันตราย
ใช่ค่ะ แซ่บไหม
เสียงเสียงมันโอเคไหมคะเสียงมันกล้องไหม
หอม เสี่ยวเคบอ
เสียงโอเคไหมคะ
เสียงโอเคไหม
เสี่ยวเคบอพี่น้องป้องไป
อันนี้ยำกุ้งค่
อันนี้
เอา
ะ
ยำ
เล
อ
กุ้งค่
ย
่าจากไหนครับเนี่ย
ะอ่า เซ็นทรัลขอนแก่นค่ะ
โอเคค่ะ
เซ็นทรัลขอนแก่น
ใช่ค่ะ
คือหลายเลยก็จะกินเบิร์ดบันนี
อันนี้ยำแซ่บ
ไฟตำบะฮุ่งสู้แล้วกินมือเดี๋ยวเป็นเรื่องพี่น้องเบิ้งที่กลับมาเรามี
ใช่ค่ะนี่เลย
ฮะ
อ่ะต่อมาก็คือ ยำอะไรอันนี้กินยำแซลมอนได้ไหมคะ อ่ะโอเคจัดไปจังค่ะยำยำ
นี่ค่ะ
อันนี้ของมัก
แซลมอนอันนี้ของ
ยำแซ่บ
ของดิบแล้วของดอง
มักอ่ะ
มา
โอเค
โอ้ยขอบคุณครับ
โอ้
วาสนาเลยพี่น้อง
โอ้
วาสนาข่อย
โอ
แสดงว่าบิ๊กกิน้ดิบอยู่ใช่ไหมแก้วกลัวบิ๊กไม่กินดิบก็เลยให้กุ้ง
กินทุกอย่าง
ผมน่ะกินทุกอย่างไม่เลือก
หรอ
อืม
แต่ว่า
ถ้าเป็นแนวกินน่ะ
เอ้ยเดี๋ยวมีกบใช่ไหม
บ่อันนี้อันนี้อันนี้บ่กิน
ว้าย
อันนี้บ่กินอันนี้บ่กิน
เอ้ยเปลไปเอากบบนรถให้หน่อย
อย่าว่าทอ
จริงไหมเนี่ย
ป่นกบ
กลัวกลัว
เปลเปลไปบอกน้องเอาป่นกบให้หน่อย
โอ้ยฉันแลนหนีเด้อ บ่เด้อ
แล้วก็มีกบเป็นตัว
คุณแก้วกิน
ของที่โดนเหม็นอะ
ฮะ
คุณแก้วกินไหม
ไม่กินแต่รู้ว่าไม่แต่ว่ารู้ว่ากลัวไง
จบละ
บอลบอกว่าปีนี้ปีนี้พาทักว่าไม่ถูกกับหมูหันงดกินหมูหันทั้งปีมัน
อันนี้
เหม็นเขามากมันกิน
อันนี้ยอไข่แดงค่ะ
อันนี้ยอไข่แดงนะคะอุ
ว้าว้
ย
ตายแล้วบอลโดนงดกินหมูหันทั้งปีอ่ะพี่แก้วทำไงอ่ะ
อืม
ยำด้วยนะคะบอสโนต้องงด
ไม่
แล้วหนูซื้อไปฝากค่ะพี่โน้ต
อันนั้นยำอะไรยำหมูค่ะ
พี่นวด
ก็เป็นแกยากๆเป็นแกแบบแปลก
เป็นแปลกๆแล้วนี่ดวงดีป่ะนี่
เออเป็นเพี้ยนๆแต่เมื่อคืนเหรอ
โอ้ย
เตลจ๋าแชร์หน่อย
เป็นเพี้ยนๆตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ
บอสโนต ปล่อยให้เด็กเยาวชนรุ่นใหม่เขามีความสุข
เออ
ตัวเองต้องเข้ากุแล้ว เกิดความพัฒนาดูนเนี่ยวุ่นวาย
เพราะว่าผมมาสมกันอยู่วัยรุ่นคือกันอยู่
แม่เจ้าของต้องยุดเจ้าของเถาเราต้องยุดน้ำผู้เฒ่า
อืม
ให้เดือแกงอันไม่รุ่นเขามีความสุขสนุกสนานเอนจอย ไอ้มาขวางหน้าขวางหลังไหล ไปหาเลี้ยงลูกผู้ผาปุ่นน่ะนะเอาผู้ผานอนปุ่นน่ะ
อืม
มื่อนี้ไปบายแล้วพอจะเริ่มมากกว่าได้บุญได้ตี คือพี่แต่เสียตะบาป
เพิ่นว่าพระถามกับว่าเว้าคุ้มตอบตาเสียบ เขาว่า
อืม
เรียนในโทรศัพท์
มือนี่กสิมาดิ ตามจริงนะคอยบ่ให้มา
ตอนวันนี้เหรอคะ จริงเหรอ
เขาจะมาขวางประเทศอีก ให้เขาได้บอกกันแบบเป็นข้ามเป็นแบบไพ่เลาะพอพิง
อ่า
สมาไล่สวดดาเขานี่
อืม
เดี๋ยวเขาไล่ไปยันหลังคืนไล่สวดนี่
อืม
เขาเป็นอย่างมากไหมบอ เขาเถ่าแล้วเขาต้องไปฟิตเนสออกกำลังกายลดคอเลสเตอรอล
ปลาหมึกค่ะ
ฉันเด็กก็เลยปลูกผมน่ะนะ
เออ
ฉันบอกเราแล้วมีอย่างกับจะบ่ายข้างล่างลายเราเมื่อบ่ายหัวมันกับหัวล่างก็สลา
อืม
เอาให้บลา คิดดิ
เราเล่นนะคะพี่โน้ต
พูดจริง ปัญหาเราด่าแล้วแกด่าเราแกยังด่าเยอะเห็นไหมน่ะ
แกพูดเล่นเฉย
เสียใจโดนน้องด่า
เอาเหรอ
ๆได้แกพูดเล่นเฉย
แกพูดพี่ไปพี่มาเลยนะ
เสียใจโดนน้องด่า
ๆ อ่ะตอนนี้มีสี่ยำเมนูยำของเรานะคะก็
อืม
อ่ะกินให้หมดทานให้หมด
พี่น้องไฟสิ้น
แซ่บ นี่เราใช้มือจับเลยเนาะ
อันนี้เลิศมากเลย
เลย
สมราคาคุยอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะจัดเต็มมันมา
ไปฝากพี่เดี๋ยวฝากพี่โน้ต
ไม่แกไม่กินแกแก anti หมูหันแล้ว
จริงเหรอ
นะครับ
อืม
แกแกไม่กินยำแล้วคือปีนี้แกไม่กินยำแล้ว
อืมยังไม่กินหมูหันก็ไม่กิน
ไม่กินยำแล้วกินหมูหัน
หมูยอแกก็ไม่กิน
อืม
อืม
พี่โน้ตลูกแก้วว่าจะไปแบบวิ่งจับมาให้อยู่อะ
เบนขอถ้วยหน่อยนะ
มาหมุนให้อยู่อะ
เบนขอถ้วยหน่อยเนี่ย
อุ้ยแซบ
นี่จอปล
อุ้ยอันนี้แซบนะ
เอาไหมครับเอาบ้า
ู
อืมไม่ไม่เปลขอทิชชู่หน่อยจ้ะ
จำหมูบ้า ยังนี่
จอปูค่ะ
ป๊าดมันคือไก่เพี้ยนเหรอคืออะไรน่ากินคือหลายแท้
เบิร์ดไปนี่
วันละ
มันเบิดไปหนึ่งคุณแก้ว
หมดแล้ว เหลือป่นกบไงเหลือกบอยู่บนรถ
นี้แม่แก้วนึ่งมาให้น่ะนะ
อ๋อแม่พี่ก็ทำมาเหรอคะ
แม่แม่พี่แก้วเหรอ
ใช่ค่ะ
อุ้ย
ไม่ไม่ก็คือเอามาเนี่ยแหละซื้อมาแต่ว่า
เอามาแล้วแล้วแม่ก็เลยทำให้
อ๋อห่อมาให้
ไม่น่าล่ะมันเป็นมันเป็นกล่องเหมือนแบบมาจากบ้านเลย
แม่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 ทำ
อ๋อ
ฝากขอบคุณคุณแม่ด้วยนะฮะป้าคุณแม่อันนี้คืออย่างนี้จอบปูตี
ครับ ชอบ
เราปู
แต่ว่าเทแบบนี้
เดี๋ยววันหลังบอสบิ๊กจะทำให้คุณแม่กินเหมือนกัน
โอเค
แม่พี่บิ๊ก <laughs> จอจอกุ้งละกัน สลับกัน
อันนี้จอปูเนาะ
กระปูค่ะ
ขอผมจอกุ้งก็แล้วกัน พี่โนตจะมาเมียนจะไปหานอนจะมาหา อยู่นี่ให้เขาได้เว้ากันแบบมีความสุขมีอย่างเจ้าสิมาอันนั้นอันนี้เฮ็ดอย่าง อืมเพื่อนอ้างแต่เพื่อนได้กินขนมอันไปประจันก่อนมู
อืม
แล้วเบิ่งหนัก
เดี๋ยว แล้วทำไมต้องซื้อขนมมาให้ป้าจันไหม
เราเผาแห้ง
เดี๋ยวเด้อ
นาแล้วคือปะบุญจิน
คือป้าในความเทศกาลตรุษจีน
นาบุญจินเห็นบ่นาปะบุญจินนาเลแลนด์น่ะเห็นบ่ คันแม่นเอาดวงจันทร์ที่จะผ่านแล้วเนี่ยคือปะบุญจินเลย อีหลี
ไม่ไหววะ
ไม่อันนี้บอบบี้พูดคนเดียวนะไม่เกี่ยวพี่แก้วนะอย่าไปอันนี้นะพี่โน้ตเมื่อสิไปไล่สุดดาคนเดียวเดี๋ยวเขาบอกผู้เดียวเด้
ไม่คือแล้วหัวเราะไม่คือ ไม่พี่โน้ต
ปกป้องปกป้องกันดีให้
อ่าบิ๊กพูดเล่นเฉยๆแซวหยอก
แซวหยอก
เอา
แต่รู้เลยหัวเราะ
แซวหยอก
เบนซิมตรงเนาะ เธอกินแล้วจะ
ซิมแน่
บอกว่าหนา
ทุกคนแซ่บมากมามาทานด้วยกัน
ลาหูถ้ามันกำลังอมจันทร์ตอนนี้เธอต้องตามกินแก้เคล็ด
ถ้าหนาผมก็เป็นดวงจันทร์ล่ะ
โอเคอุ้ยได้มา
เอาเลยค่ะ
ค่ะเอาเลยค่ะ
จอยจอยแซ่บ
ต้อง
กินไหมครับ
ทานทานไม่เป็นไรแต่
เพื่อนบอกกินเขาแรงแจ้ง
ชิมแล้วค่ะ
ต่อเลย
เทือพี่น้องครับบอกก็อย่างเรากินแล้วยังเทือ ไปแอดลิสกับบอกกินเขาแรง
แต่เหมือนเราไม่ค่อยมีอ๋อโอเคโอเค
กินอยู่
มีช้อนป่ะนี่ฉันไม่มีช้อนนะนี่
จังหวะ
เบนขอช้อนหน่อยดู
จังหวะบอลนะมันไม่ส่วนเอาเพิ่มเพิ่ม
ขอขออะไรเนี้ย
ขอช้อนแน่
นี่อันนี้อันนี้ยังไม่
เอาส่วนในเพิ่มเพิ่มเนี่ย
สิกินนะครับว่าจะมือไปเกาหลีแล้วมันสิบ่ได้กินนี่
ใช้ อันนี้อันนี้ยังไม่ได้ใช้ตอนนี้เป็นช้อนกลางก็ได้
ไปเกาหลีนี่จะจะได้เขาฮอตปานใดพี่น้อง เดี๋ยวโทรหาเพิ่นเป็นล่ามให้เพราะคุณแก้วไปเกาหลีบ่อย
เดี๋ยวก็มีเรื่องเล่านี่แล้วก็มีประสบการณ์
ประสบการณ์คนหัวลุก
รอฟังนะคะ
ตัวโม
รอฟังจากพี่ไอ้นะ
เขาต้องซื้อของฝากคุณเกี่ยวด้วยอย่าลืมบอกกันเด้อ้
ได
ไม่เป็นไร
บอกเลยว่าของฝากชิ้นนี้พิเศษแน่นอน
อะไรคืออะไร
แน่นอน
เอาสิบอกให้ยังไงจะบอกแกยังมาบอกให้บอก
เดี๋ยวเราบอกไปเขาก็คาดหวังรอนะนี่
บอกว่า
เออเออเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะ
จริงๆแล้วเราอย่าเพิ่ง
บัว
กลับมา
บอกสิ
เมื่อไหร่จะกลับมา
มาหอดก็เลยลืม
เออไม่ถ้าเกิดว่าบอกเขาไว้ปุ๊บเขาคาดหวังด่าได้ป่ะนี่
ก็เป็นอย่างสนามบินมันพุ่งกับอะไรเจ้าของไง
ครับ
ไม่ได
เดี๋ยวเช็คก่อน้เป็น
มาค่ะพี่น้องมากินมากินเข่าวแรงน้ำกันเด้อ
อุ้ยนึกไม่ออกเลยอะถ้าจะไปซื้อจะซื้ออะไรให้พี่แก้วอะถ้าสมมติว่าจะไปซื้ออะ ก็ไม่ถามเนาะว่า
ต้องต้องต้องสาต้องลือ
ก็มีแหละ
อืม
ต้องสาต้องลือเหรอ
เอ
เมียนครับ
อ
โอเค
ต้องไปสืบมาก่อนว่าพี่แก้วชอบอะไร
อืม
ดีเด้ถามพวกนี้
ฮะ
ถามตอนนี้ไม่ได้หรอกต้องถาม
ถาม หลังไหมหลังไหม
หลังไมค์
อ๋อได้ได้ได
อืม้
กิมจิอะไรงี้ไหมกระป๋อง
เดี๋ยวนะ
กิมจิกระป๋อง
จริงไหมนี่
ผักดองบอกผักกาดดอง
ผักดอกกาดดอง
ดีแต่ประมาณอ่ะ
ผักกาดดอง
ปูไข่ดอง
เออคู่แคดอง
ทำไมเป็นสลับ
เออ
ปัดอร่อยมากเลย
อ่ะ
รอบหนากันฟาซีเลียงเขาแล้วขึ้นนี่เขาขึ้นยากเลยพี่น้อง
ทำไมอ่ะ
กับเพื่อนที่มาดีหรือแม่นี่หมูเป็นตัว
ทำไมอ่ะ หมูเป็นโต
นี่ไงก็ล็อกไว้แล้วนี่วันนี้นี่นี่นี่กลับมาจากเกาหลีนี่
วิไอขยับ
พี่แก้วบอกว่าพี่แก้วว่างอยู่ล็อกไว้แล้ว
ล็อกไว้แล้วล็อกไว้แล้วใช่ล็อกไว้แล้วโกกิล็อกไว้แล้วค่ะ
ทาน
ล็อกไว้แล้วค่ะจะไป
ทานไม่
อืม
กิน
ตัวเองอ่ะทาน
อะไรนะโอนะ
เราไปกินจุ๊บจุ๊บ
กินปลาดิบ
เราไปกินปลาดิบกัน
โอมากาเสะดี
ใช
อื
่
ม
ตอนนั้นพี่บินไม่เคยไปกินเลยนะ
ดีดิปลาดิ ฉันไม่เคยไปกินปลาดิบที่เป็นน้ำหัวหัวน่ะ
ชวนหลายรอบมาก
เราจะพา
มีแต่โกกิไปกินคนเดียว
เราจะพาอย่างนี้แล้วก็อ่ำ
ตัวกินไปกินกับใครอ่ะ
รู้สุดนะคือโอวะโออันโอชินี่ โอชินี่บุฟเฟ่กินไม่อั้นหรอแม่
ในบุ๊
ขอเป็นบุฟเฟ่ต์ดีกว่าค่ะ คุ้มมากกว่า
ไม่ได้หรอกเราจองวันไว้แล้วเนี่ย
ใช่ แซ่บแซ่บไหมคะ
อันคุณเกี่ยวเอาบ่เนี่ย
เอาเลยค่ะ
อันนี้คือปลาหมึกจาก
จากเกาะ
จากเซ็นทรัล
เจจู
ขนาดปลาหมึกไม่จากเซ็นทรัลพี่น้อง
ประเทศเกาหลี
ป๊าดคอยกินหมูยองกันเด้อ พี่โน้ต
เออคือการหมูไม้
บอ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 
พี่โน้ตแซ่บมากเลย
เอื่นหาเรา
นัวมากยำก็นัวอันนี้ก็กรอบกรุบอื่
ใช
ม
คันหนึ่งไม่ประจันฉันก็ได้กินแล้วนะบอกไว้ก่อน
ภาพอืม
คอยหูแล้ววันนี้ไปยังเพื่อนก็หายเจ้าก่อน คอยหูแล้ว
เพราะว่า
ขำอะ
ยังอ่ะ
คืออะไรอ่ะฉันไม่เคยเลย
ฉันมีการมีงานทำของฉัน
โอเค โอเค
เมื่อเทียงแล้วห้องก็มีเหมือนกัน
โอ้ย
เออเหรอวิแรงมาก
เนี่ยเหรอ
มือสบายมาก
แรงมาก
มือนี่บายมากเลย เดี๋ยวมาขัดขวางจราจรอีก ให้ไฟแดงเขาดึงไหลแน่ไฟเขียวไฟแดง
อันนี้คืออันนี้คือร้านในขอนแก่นเหรอคะ
อันไหนคะ
หมูหัน
หมูหันหมูหันดีจริงนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อยากให้ชิมจริงๆหมูหันดีจริง
อร่อยไม่เคยกินเลยอ่ะ ครั้งแรกในชีวิต
อืม
เปลจาน
เขา
ไม่ค่อยกินหมูหันเลย
หาเอาคิดดูว่าหาร้านอ่ะก็เห็นร้านนี้อุ้ยคนติดตามแบบห้า
จริงแซ่บ
คนสั่งเยอะ
หมื่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
อืม
ใช่ไหม
อ่ะคนสั่งเยอะก็อ่ะ
แต่เราไม่ต้องบอกชื่อก็ได้มั้ง
อืม
ร้าน
อืม
ใช่ไม่ต้องบอกชื่อ
นี้ใช่ไม่ ไม่
อืม อืม
ไม่ถึงให้บอกก็จำไม่ได้
จำแค่หน้าร้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่แต่แต่ได้เลย เอ้าคือหัวผักแทะ
อ๋อ
หัวเอฟซี
หัวเอฟซี
เออบางคนคิดว่าในอยู่ในต่อต่อไงบางคนเป็นเป็นน้ำหางในต่อต่ออยู่เนี่ย
อ๋อใช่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 ค่ะ
เพราะว่าก่อนเราอยู่ต่อต่อไง
ใช่ค่ะ
อืมพูดอะไรเป็นอย่างที่ไอ้แห้งแต่
ทีมงานเขานี่แหละ
ไม่ใช่
อืม
ทีมงานอื่นเพิ่นบ่เป็นหนังสือ
ติดติดหนูหรือเปล่าพี่แซม